ไม่จำเป็นต้องมีกองกำลังส่วนตัว ราษฎรทั้งหลาย เป็นที่เชื่อกันว่าประเทศไทย มีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข อยู่ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย นับแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองคศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา แต่แท้จริงแล้ว การก็หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ด้วยในระบอบประชาธิปไตยนั้น พระมหากษัตริย์ย่อมต้องดำรงพระองค์ในฐานะผู้พิทักษ์สิทธิ เสรีภาพและการปกครองระบอบประชาธิปไตย รวมถึงจะต้องไม่มีพระราชอำนาจแทรกแซงขัดขวางอำนาจสูงสุดของประชาชน ทว่า ตลอดระยะเวลา แปดสิบแปด ปีที่ผ่านมา สถาบันกษัตริย์ไทยกลับไม่ได้ดำรงตนตามหลักการดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นับแต่พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันขึ้นเสวยราชสมบัติ ก็ทรงแผ่ขยายพระราชอำนาจไปในทุกทาง รวมถึงด้านการทหาร ด้วยว่าพระองค์ได้ให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โอนถ่ายอัตรากำลังพลทหาร และงบประมาณของกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และกรมทหารราบที่สิบเอ็ดมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์จากต้นสังกัดเดิมคือกองทัพบกกองทัพไทยและกระทรวงกลาโหมไปสังกัดหน่วยถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ซึ่งอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพระองค์เอง การเช่นนี้ นับเป็นการขยายพระราชอำนาจเกินควร ด้วยในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้น แม้พระมหากษัตริย์ จะทรงเป็นจอมทัพ แต่การบังคับบัญชา กำลังพลทหารนั้นหาใช่กงการของกษัตริย์ไม่แต่อย่างใด เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของปวงราษฎร การที่พระมหากษัตริย์จะบังคับบัญชาหน่วยทหารใดด้วยพระองค์เองประดุจว่าเป็นกองกำลังส่วนตัว จึงเป็นการก้าวก่ายการทำงานของรัฐบาลราษฎร และยังเป็นการแทรกแซงอำนาจสูงสุดอันเป็นของราษฎรอีกด้วย ราษฎรทั้งหลาย พึงรู้เถิดว่า ไม่มีสถาบันกษัตริย์ในประเทศประชาธิปไตยใด จะมีกองกำลังส่วนตัว มีเพียงสถาบันกษัตริย์ในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เท่านั้นที่จะทำการเช่นนี้ได้ การโอนถ่ายกำลังทหารไปขึ้นตรงกับสถาบันกษัตริย์นั้น นอกจากจะบ่อนทำลายระบอบประชาธิปไตยอย่างร้ายแรง ยังไม่เป็นผลดีต่อความมั่นคงของสถาบันกษัตริย์ ด้วยเหตุว่าหน่วยทหารที่ได้โอนถ่ายให้อยู่ในการบังคับบัญชาของพระองค์เคยมีบทบาทสำคัญ ในการสังหารเข่นฆ่าประชาชน และล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยหลายต่อหลายครั้ง ดังเช่น กรมทหารราบที่สิบเอ็ดมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นั้น เคยมีส่วนร่วม ในการล้อมปราบประชาชน ทั้งในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม และเหตุการณ์สังหารหมู่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่เพียงเท่านั้น ในช่วงเวลาที่ผ่านมา สังคมยังได้เคลือบแคลงสงสัย ต่อบทบาท ของพลเอกจักรภพภูริเดช ซึ่งเป็นนายทหารในพระองค์ต่อการสังหารและการอุ้มหายราษฎรนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายคน หากมีหน่วยทหารหรือกำลังพลในพระองค์ก่อความรุนแรงทางการเมืองสถาบันกษัตริย์ ในฐานะผู้บังคับบัญชา ย่อมไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบได้ ด้วยเหตุนี้ ราษฎรทั้งหลาย จึงได้รวมตัวกันเรียกร้องให้โอนถ่ายกำลังพลดังกล่าวคืนสู่ต้นสังกัดเดิม ผ่านการยกเลิกพระราชกำหนดโอนอัตรากำลังพล และงบประมาณบางส่วนของกองทัพบกกองทัพไทยและกระทรวงกลาโหมไปเป็นของหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ซึ่งเป็นส่วนราชการในพระองค์พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้สถาบันกษัตริย์ไทย ไม่มีส่วนก้าวก่ายแทรกแซงการทำงานของรัฐบาลราษฎร และสามารถดำรงตนอย่างสง่างามได้ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย ทั้งนี้เพื่อมิให้ประชาคมโลกโจษจันได้ว่า สถาบันกษัตริย์ไทยมีกองกำลังส่วนตัวไว้ใช้ก่อความรุนแรงทางการเมือง เฉกเช่นเดียวกับที่อดอล์ฟฮิตเลอร์ อดีตผู้นำนาซีเยอรมนีมีกองกำลังชุดสตัฟเฟลหรือหน่วย เอส เอส เป็นกองกำลังส่วนตัวไว้สำหรับปราบปรามผู้เห็นต่างทางการเมืองฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมสงครามในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ขอเชิญภาคภาษาอังกฤษครับ
People's Declaration on the Statutory of the Monarchy Personal Army for the people. It is believed that Thailand since nineteen thirty-two has adopted the king as head of state under the constitution, under the constitutional in the system of the democratic government. Within the democratic regime, the king must act as the protector of rights, freedom, and democratic regime, and must not exercise royal prerogative that would violate the sovereign power of the people. However, it has not been as such for the past eighty-eight years. The monarchy has not acted accordingly, particularly since the current king has ascended to the throne. He has expanded his royal prerogative in every way possible, including the military. He has his royal puppet, Prayut Chan-o-cha, transfers the personnel and the budget of the first.